ฟันดาบเซียบแชมเปี้ยนชิพ 2014 ผ่านการแข่งขันไป 3 วัน นักกีฬาไทยคว้ามาได้ 1 เหรียญทองกับ 5 เหรียญทองแดง การแข่งขันฟันดาบชิงแชมป์อาเซียนเซียบแชมเปี้ยนชิพ 2014 ที่สนามคอมเพล็กซ์จากิรานันกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ระหว่างวันที่ 17-27 มกราคม 2014 ในการแข่งขันวันที่ 3 ที่กำลังชมเป็นการแข่งขันเซเบอร์ประเภททีมชายรุ่นทั่วไป รอบรองชนะเลิศโดยทีมใดทำคะแนนถึง 45 ก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ ทีมชาติไทยประกอบด้วยทิติพันธ์ไทยพันธ์ กันกระจกเหลี่ยม และคณิสรแปงมน พบกับทีมชาติเวียดนาม ซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่า นักกีฬาไทยต้านทานความแข็งแกร่งในการเข้าทำคะแนนของเวียดนามไม่ไหว พ่ายไป 25-45 คว้าเหรียญทองแดง เหรียญเงินเป็นของฟิลิปปินส์ ส่วนเวียดนามได้เหรียญทอง ด้านนาวาอากาศเอกธนเดชเบญจวรรณผู้จัดการทีมชาติไทย กล่าวถึงผลงาน 3 วันที่ผ่านมาของนักกีฬาไทย ถือว่ายังอยู่ในเป้าหมาย นอกจากนั้นนักกีฬาเยาวชนที่มาแข่งขันในครั้งนี้ ก็ถือว่าได้รับประสบการณ์
ก็เป็นไปตามเป้าของเรานะครับ คือของเรานั้นเน้นดาบฟอยของเราก็ทำได้เป้าหมายนนทพัฒน์ปานจันทร์กับถาปนันท์ก็เข้ามา ได้1เหรียญทองกับ1เหรียญทองแดงนะครับ ส่วนนักกีฬาอื่นนั้นเป็นนักกีฬาเยาวชนที่เข้ามาแข่งขันในครั้งนี้ บางคนเพิ่งมาครั้งแรก ก็ทำผลงานได้ดีนะครับทำผลงานได้ดี เนื่องจาก3วันที่ผ่านมานั้นเป็นการแข่งขันรุ่นทั่วไป ก็เหมือนการซีเกม แต่ว่าเด็กของเรานั้นก็ทำได้ใกล้เคียง ก็เป็นไปตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ครับ แล้วส่วนในเป้าหมายในอนาคตเหลืออีก ในรุ่นเหลือ7วันนะครับ อีก7วันเป็นทั้งหมด10วันเนี่ย เราคิดว่าเราจะทำได้นะครับ ในรุ่น 20 ปีกับรุ่น 17 ปี ซึ่งเด็กเราก็มีความพร้อมจากระดูประเมินจากการแข่งขันรุ่นทั่วไปแล้ว กับเด็กที่ต่างชาติที่เข้ามานะครับ เราก็อยู่ในอันดับต้นๆของเขา แต่ก็พยายามที่ดีสุดครับ ประสบการณ์ตรงนี้บางคนเนี่ยเข้ามาแข่งขันในครั้งแรกแต่ได้มีความตั้งใจ ประสบการณ์วันนี้จะได้เห็นว่าเทคนิคการเล่นหรือการแข่งขันนั้นมันคนละความรู้สึกของเขาที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน สิ่งพวกนี้จะทำให้เขาได้กลับไปแก้ไขตัวเองในข้อผิดพลาด ซึ่งทีมโค้ชเราก็มาเต็มที่นะครับ เรามีโค้ชต่างชาติที่เป็นรัสเซีย2คน แล้วก็โค้ช จากไทย1คน แล้วก็โค้ชฮังการีอีกคน ก็มาเก็บข้อมูลทั้งหมด ก็ได้ประชุมกันทุกวันว่าเป็นอย่างไรนะครับ จากวันนี้เราคิดว่าเด็กที่จะก้าวขึ้นไปสู่ระดับแนวหน้าในอาเซียนหรือในเอเชีย หรือโอลิมปิกต่อไปมีแนวทางครับ
นอกจากนี้ผู้จัดการทีมฟันดาบทีมชาติไทยยังได้พูดถึงทีมชาติเวียดนาม ที่ตอนนี้ถือว่ามีผลงานยอดเยี่ยม ครองความเป็นอันดับหนึ่งในภูมิภาคอาเซียน แม้จะเพิ่งก่อตั้งสมาคมได้เพียง 10 ปีเท่านั้น
คือประเทศเวียดนามเนี่ย เพิ่งจะก่อตั้งสมาคมเข้ามาประมาณ 10 ปีเองนะครับ แต่ว่าเขาสามารถก้าวมาอยู่ในมือหนึ่งของอาเซียนแล้ว แล้วก็ ขึ้นไปสู่ระดับเอเชียได้ เพราะเนื่องจากว่าเขาได้รับการสนับสนุนจาก ประเทศนะครับ จากรัฐบาลเขาอย่างมากเลย เด็กเขาเนี่ยที่ผมสอบถามทางด้านผู้จัดการทีมและได้คุยกันนะครับ ที่เป็นเพื่อนกันก็บอกว่าของเขานั้นแทบจะไม่ต้องเรียนเลยนะครับ ไม่เรียนเลยด้วยซ้ำไป เขาเรียนโดยวิธีการที่ส่งข้อความหรือข้อมูลการศึกษาผ่านทางระบบ การสื่อสารระหว่างประเทศเท่านั้นนะครับ เขาเตรียมตัวไว้อย่างดี แล้วก็งบประมาณเขาสูงมาก เขาไม่มีสปอนเซอร์นะครับ แต่ว่า รัฐนั้นให้งบสูงนะครับ เตรียมทีมไม่ต่ำกว่า 30 หรือ 20 ล้านถึง 30 ล้านบาท ซึ่งแตกต่างจากเรา แต่เราก็พยายามในสิ่งที่เราจะทำกันต่อไปครับ
สรุปผลการแข่งขันผ่านไป 3 วันทัพนักกีฬาฟันดาบไทยคว้ามาแล้ว 1 เหรียญทองกับ 5 เหรียญทองแดง โดย 1 เหรียญทองได้จากเจ้านนท์ นนทพัฒน์ปานจันทร์เจ้าของแชมป์ประเทศไทย สารินีอินทโนถ่ายภาพ เพ็ญประภาแสงจันโท รายงานจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย
เธอมันน่ารัก เธอน่ารักจนใจวายหวั่น เธอน่ารัก เธอน่ารัก เธอน่ารักจนเกินห้ามใจ นี่คือเหตุผลดีๆที่ฉันชอบเธอ เธอมันน่ารัก น่ารัก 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 ฉันจึงแอบรักเธอ เธอน่ารัก
Audio Jungle. Audio Jungle.